สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมเช่นเคยครับยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand ครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับนี่ติดบ้านครับผมนี่ครับ เกษตรปลดหนี้ครับตัวนี้ตัวเดินสิบสิบเพลาใหญ่ครับ โซ่สี่สิบเจ็ดข้อครับ โดยรวมก็จะเป็นเหล็กส่วนมากครับผมเกษตรปลดหนี้ครับ ผมมีน้ำเลยเบิ้ลทางเอาทางเอาเลย ไปเกี่ยวไปเกี่ยวอยู่ในหูนั่นข้าเอาขึ้นเตาเลยวะ พันนะ ข้าวสวยครับ ก็จะเกี่ยวอยู่ หนึ่งบิ้งครับก็แปลงนี้อีกหนึ่งแปลงครับ แล้วก็แปลงนี้ครับเกี่ยวอยู่สามแปลงครับ ข้าวสวยมากครับ เขางามครับเขางามครับ คุณมีเป็นเขาหน้าดำเพิ่นนะครับเพิ่นเพิ่นดำเบา เป็นหน้าติดบ้านนะครับวานบ่ได้นะครับ น้ำบานไหลลงมาทับนะครับเป็นวานสองหลอด มาแล้วครับ เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีช็อตเด็ดไหมนะครับ นี่ครับ ที่บอกว่าช็อตเด็ดนะครับนาแปลงนี้ครับ นาลอกครับ นี่ครับ นาบิ้งนี้ครับเป็นนาลอกครับ นี่ครับนาลอกครับลอก ลอกทั้งแปลงเลยนะครับนี่ครับเป็นนาลอกทั้งแปลงเลยนะครับ รถไถผมก็เกือบอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งครับอยู่ตรงต้น นี่ครับอยู่ตรงต้นไม้นะครับ อยู่ตรงต้นขามเรียนนะครับ นี่ครับตรงนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมนี่ครับ มองนี้นะครับนี่มองต้นมะขามเรียนนะครับรถไถก็เกือบจมนะครับ แต่อยู่ช่วงกลางๆอีกนะครับแล้วก็อยู่ช่วงกลางๆนะครับ ช่วงกลางๆเพราะมองนี้เป็นหน้าหลอกครับ จะรอมาเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดครับ ว่าจะมีช็อตเด็ดไหมครับ เราดูว่ามันจะมีช็อตเด็ดไหมครับนี่ครับแปลงนี้ครับเป็นนาลอกนะครับ แปลงนี้เป็นนาลอกครับ รอติดตามครับเขาจะขึ้นมาไหมครับรอดูครับ รอดูว่ารถเกี่ยวจะขึ้นไหมนะครับรอดูว่าจะ เขาจะเกี่ยวมาเกี่ยวแปลงนี้ก่อนหรือเปล่าครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand ครับ ดูว่าจะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับ นี่ครับ ค่ายเกษตรพัฒนา ตัวนี้ก็ช่างในดีเซลเป็นคนแต่งปั๊มกำมนาให้ครับ ช่างในดีเซลครับ ยัง ฮะ บีลงเลยนี่หัวแท้ไหมแล้วนี่แม่ หัวแท้เพิ่นเสือไหมเสือ บ่แข็ง หัวแท้เสริมขึ้นซื้อ ปองเก่ามันอยู่นั่นนั่นมองแกนั่น ปองเก่ามันอยู่มองแกเขาเสริมขึ้นซื้อ
บอกเขามันอยู่แค่แค่ซื้อ
ซื้อ
เหยียบมังเก่าก็ได้เออเหยียบมังเก่าก็ได้
มันเป็น มันเป็นหัวแท้ไหม
แล้วพี่ปีนี่ตัวเนาะ
แม่นเสริมปีของหันนี่ละปีที่แล้วมานี่ละ รถบี้ก็ลงแล้ว โหน้ำอื่นมานี่รถบี้ก็ลง
แม่น้ำมันอยู่อยู่พวกแกมัน
ฮะ นี่ขึ้นซื้อนี่อะไรนี่ นี่หมูนี่ขึ้นซื้อนี่มันมันมันบ่อัน เพราะมันนี่มันเปียไงเด้มันเปียไงมันขึ้นมันที บอกคือทางนั้น
เออนั่นขึ้นมานั่น ตามมาวัด อ่ามันแห้งนี่บ่เกิดแล้ว
อยู่นั่นอยู่นั่นเกี่ยวจักเจ้าอยู่นั่น
โจ นี่ของไปเขาประบูดบ่ เงียนแล้วบ่ ของใช้รถไปนี่เงี้ยเนาะ เบิดแล้ว โอ้เขาประบูดกับของแม่หนู ไม่ของเลยไม่บุญน้ำบ่ ของตลาด สามปี
ปุ่มยางเบิดมืออะไรอยู่นั่น <laughs> ปุ่มปุ่มยางเบิดมืออะไรอยู่นั่น ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องยูซูครับ ดูคนขับน่าจะกลัวคันนาใหญ่ครับ งั้นเดี๋ยวให้นี่ให้เดียว ตัวนั้นตัวนั้นเพิ่นเกี่ยวจะทางหมดเด้อเขาดำทางนั้นมองมันเหลืองๆแห้งๆอ่ะล่ะ ให้นั่น แมน อันนั้นเกี่ยวจะมองเหลืองๆแห้งๆน่ะเครื่องเดียวมองหน้าเพิ่นมองมนดำมองชุกกว่าเขาดอก เขาได้หลายยัง ครึ่ง ข้าวอย่างงามครับ ตาดี ที่ มันมันม่วนเขามาหย่อนนั่นนี่ดิเนาะ ของเรา
พันมันดีเราก็แบบ
ว่า ฟังเขามันงานแล้วมันม่วน มันเสียเวลาน้ำแนวนี่เนาะ คันว่าออกลูกพื้นห้อนแตกเลยนี่
อ๋อเรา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 เกี่ยวหน้า
ฮะ
ถ้าลงลงตามเกี่ยวหน้าพอมันบอกว่าตามเดียว ทำให้สูงตามตัว
เนี่ย
ได้ แก่น่ะแก่มาหา
คันนี้กับคันนั้นเจ้าของเดียวกันบอกครับมือคนละคนละคนละเจ้า
รถไม่ได้นะครับ
บอกเจ้าเดียวกันเลยเจ้าของเดียวกัน คันนี้ออกก่อนคันนั้นถึงคันไหนออกก่อน
อันนี้ของเรา
คันนี้ออกก่อน อยากเล่นอยู่แต่ว่ามันยากมันแนวลากมันเนี่ยมันใส่ทุนหลายเว้ย
ที่สามขั้นผมขายขั้นหนึ่งก็ไหวไง
อ๋อแม่นอยู่ดอก
ไม่ไหว เรื่องตรงสองขั้นผมไง
มันหลายขั้นกับหลายอย่างคือว่าล่ะ ก็มันยากมันยากเลยมันยากนะคนขับนำ
สองขั้นค่อยกันแจกไปเลยง่ายอยู่
แม่นใช้เลยขั้นเดียวเนาะ ใช้เลยพึ่งพึ่งเอาไปคือจังไหน คือยังใช้เลยคือยังใหม่ๆอยู่
อยากมาไป ตอนไหน
แต่ว่าเกษตร ตัวนี้มันราคาสูงเนาะ พวกไอ้นุ่มพวกเจ้าสร้างโอ้เจ้าสร้างตัวไปสองสองล้านเจ็ดสองล้านเก้า
ร้านเก้ากูหรอนี่
ตัวทอมมันสองล้านเก้าคุณ ตัวทอมมันสองล้านเก้า เจ็ดเท่าไหร่ดอก โอ้สามสามล้านเหรอไป
มันตันแล้วรถเกี่ยว
ฮะ
มันตันแล้วมันเลิกตันแล้ว
เมียน แต่ว่าขันเฮามีขันคนมีทุนเฮาบ่ได้ขันรถบ่มีงวดบ่มีหยังเฮาก็ไปพ่อไปได้อยู่ ขันเงินบ่ฮ้อนแหม
ครับ
ขันออกรถเดียวเงินบ่ฮ้อน
เมื่อกี้เขาเกี่ยวได้พันละพันพันสองพันห้าบาทกี่พอ
ครับ
ตอนนี้เหลือพันละเจ็ดร้อยสองพันพันพันห้า หมดแล้ว
แต่ว่ามันได้ค่าละหกเจ็ดร้อยเดี๋ยวนี้ถือว่าดีเติบเลย
งานเจ็ดร้อย ก็เป็นงานงานเก่าของเลยนะ
แม่น
งานประจำที่บ้าน วันนี้เงินเก็บกูได้สงกรานต์เด็ก
เอารถ แม่นเงินรถมันก็หลายเนาะ
เก็บเก็บผมเก็บเงินสงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์
ครับ
หาหน่อยก็ไปหาไปก็ว่าไปหาหาพันเลย
ครับ มันก็ตันคือว่าโอ้รถเกี่ยวน้อยๆแน่ๆก็ออกได้เนาะ แต่ว่าออกหลายก็ ไว้ขึ้นขายขายขึ้นหลายขึ้นนั่นล่ะ
การขายบางคนว่า ใจให้วันเกิดรถด้านหน้าแท้มันซื้อหน้าหน่อย
แมน มีเงินจังซี่ก็ว่ามีเงินคนมีเงินจังซี่นะครับคนมีเงินแต่ว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นจ้างอย่างเดียวจังซี่
แม่ บ่โมโหอยู่ว่าไรไป
ก็อยู่บ่ได้แม่น บ่ได้
มันต้องใจรักเอาครับง่ายๆใจรัก
แม่นมันมันต้องหัดเจ้าคนเจ้าของนะมันต้องเป็นคนเจ้าของ ทำได้ที่ไปจ้างในทางอื่นทางอื่นเขามาคือยังจ้างเขตอื่นขันคนน้ำบ้านบ่บ่นี่นำอย่างน้อยเขาก็ต้องมีคนน้ำบ้านล่ะ
ครับ
ขันเขาไปเอาทางอื่นเขามามันกันนี่ ตะกี้ผมมาครับให้เขาครับให้เขาแล้วบัดนี้มัน ซ่อมบ่ถึงแน่นั่นนั่นนี่แน่บัดนี้
ครับ
ลงอะไรบ่ทันจังซี่แน่เขาก็มันบ่ไหวแหม มื้อนี้ก็ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวไปธุระก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ